สวัสดีพี่น้องครับ เอา มาหอดเห็นแต่มือเกเรขึ้นฟ้าอย่างนี้ไปยังเนาะผู้หญิงจ่อยเนี่ยเนาะ จานจ่อยลงไปทำอะไรเนาะเนาะ <laughs> ฮะ ลงไปล้างรถบ่เนาะเนาะจานเอ้ย สวัสดีครับ กินข้าวไป กินข้าวยัง
กำลังจะขึ้นไปกินครับ
โอ้ ลงไปในบ่อเลย <laughs> อาจารย์จ่อย <laughs> ถ้าพื้นมันแข็งอยู่มันก็นั่นอยู่หรอกครับ ผมกลัวว่าพื้นมันดูดอ่ะเป็นทรายดูดครับเป็นทราย แข็งเอ่อทราย น่วมครับ <laughs> โอ้ ดินเปียกด้วยเนี่ย เอาเห็ดยังนะซื้อเนี่ย ตั้งน้ำเด้ ตรงนี้เขาทำอะไรจานเนี่ย เพิ่นเสียดยัง
ปั้นโคกปลูกทุเรียน
ฮะ โอ้ เฮ็ดหม่องปลูกทุเรียน อืม จัดไป มันบ่เป็นตะลมบ่ บ่เป็นตะลมบ่ทั้งใจ มันลมบ่
ลงมาเนี่ย
อืมแข็งดีอยู่ ฝนกำลังจะมาแล้วครับ
ตานไว้ก็ได้หรอกเนาะ
ฮะ
ตานไว้ก็ได้หรอกเนาะ
ไปก็ได้ แล้วแล้วแล้วไปทางใต้นี่
นะครับ
ทางใต้นี่ลงมาเฮ็ดอิหยังมันเนี่ย
โอ้ลงอะไรเก็บของลุง
อืม
เขาสิบ่ว่างแขว
ครับมันแก่ตัวนี้ดิ
เออ
ตำอยู่ดิ
อืม แย่ตัวนี้
ครับ
กำลังเย็น
ผมต้องสิไปยิงเขา
อืม
ญาติฝนตกเลยลงมาก่อน แดดออกแล้ว
อืม
มาบ่ได้ก็ว่าอันเฮ็ดให้แปลกๆตลอด <laughs> มาบ่ได้เอ้าคือมีแต่มือ
อืม เห็นได้ขี่มา <laughs> ขี่มาเอ้าเห็นแต่มือเซเกเรอยู่เอ้า จานจ่อยลงไปอย่างน้อบัดนี้วะ
โอ้ลงมาเก็บงานครับ
<laughs> คือว่ามันเป็นทรายว่าซั่นดอก
มาบ่ได้ก็แปลกกว่านั้นซั่นดอกว่า
ทั้งนั้นเป็นโยแต่อยู่นี่มันเป็นดินเหนียว
อืม
ที่เย็นฝนลงมาสิครับ
อืมได้ยินมาลงแถวเนี่ย
ได้ครับได้ได้
บ่ขึ้นยากตัว
โอ้ย เมื่อวานลงไปเก็บเอาขอบดินนั่นขึ้นนัก
ฮะ
ยังหนักก็ในมือลงไปเก็บขอบดินนั่น
เด้
<laughs> ยังเปิดเฮ็ดทางลงมาอีกก็
เออ ย้านมันตัวรวยตัวรวยยามขึ้นไหม ดินมุมนี้มันน้อยวะติ
ผมว่าเสียมันแล้วนี่ คุณนายมาเห็นบนว่าดินหน่อยโว้เอาไปทางอื่น ก่อนเดี๋ยวเราถ่ายชีก็บ่ปวดมุงไงวะ
เออนี่ล่ะ นี่บ้านจันจ่อยครับ นักสะสมกีตาร์ นี่ที่นอนครับ ที่ทำงานตรงนี้ขึ้นมานอนตรงนี้ครับ
จักหน่อยก็เกิดมาเอิ้นเขาวงอีกแล้ววันนี้ไผขับแมคโครอีกแล้ว
<laughs>
มันไม่มีนักร้องครับ
ไม่ใช่ธรรมดาครับจานจ่อยนี่ไม่ใช่ว่าขับรถแมคโครเป็นอย่างเดียวนะครับ
แต่ถ้า แต่ถ้าร้องให้อะผมผมก็ไปได้หมดนะครับแต่ผมผมร้องเพลงไม่ค่อยเป็น
อ่าร้องเพลงไม่เป็น
ธรรมดาบ่บุญน่ะ เออพุ่นน่ะเบิ่งดู เฮ้ยอาบน้ำให้ต้ม มือกีตาร์กับมือแมคโค <laughs> สะอาดแล้วบ่มีหมันเห็บ สีแล้วเนาะบ่ได้ย่างน้ำไผเนาะเครียดกับเขาเพลงแล้ว สำบาย
แล้วครับ <laughs> จะไปงานก่อน
โอ้ย
เอาอีกกำลังม่วนกำลังม่วน
อีกจักหน่อยก่อนเนอะไม่ว่าท่านกำลังสิฟังอยู่ว่ามันเป็นเพลงหยังเนี่ย
โอ้ไม่อยากเป็นเสือครับ
โอ้ อืม อืมคิดเอาเนาะ
ฟังเอาฟังแล้วก็จำนะครับ
อืม
ผมเบิ่งคอร์ดบ่เป็นเลย
อ่า
แล้วก็ใส่ความจำเอากีตาร์ร้องเพลงก่อนค่อยมาเฮ็ดเป็นคอร์ดใส่
แต่ ไออาศัยอาศัยไอ
สมองครับ
ฟังแล้วจำบ่เรามาแกะเอาบ่
ครับเอากีตาร์ร้องเพลงก่อนครับร้องไปตามเขาก่อน
เอาลองเพลงมึงดูกีตาร์ลองเพลงมึงดูป่ะเนี่ย
พอเฮา
เพลงอะไรก็ได้ที่คุณถนัดที่จารย์จ่อยเล่นประจำนะครับ ถนัด ลองเล่นดูสิ
มันบ่มีคนร้องครับ
เออเดี๋ยวสิร้องให้แล้วไหม
เรา ไปย่างแล้วสิลอง
<laughs> ว่าจะร้องเป็นไหม
โอ้ยมันต้อง
เอาเก็บเอาให้เราแหน่ให้เราสินั่ง
เพีย
จึ๊บโฟมอนสักสองขวดหมดแล้วเอ้าไปยังไงก็เฝ้าเนี่ย
เอ อ ใส่นั่งดีๆแซ่บๆสิเบิ่งตัว
อืม พี่ครับพี่น้องแนวกับแก้มเฮา นี่คือกับแก้มครับ ตั้งสายกีตาร์พร้อมเอาเอามันได้เอา มันเพี้ยนเดี๋ยวค่อยบายเอาหัน นก
สถานะที่เป็นอยู่เราสองคนไม่ต่างกัน ไม่รู้ชอบ
<laughs> คือว่าผมยาวอะเนาะ <laughs> ผมยาวนี่คืออยู่นี่เนาะ
ผมยาวอยู่
อืม
กัน
ตัดออกผมยาวอยู่ไปตัดออกก็เลยไปตัด
เจ้ตะกี้ผมยาวกันวะ
สัมพันธ์
อืม
วันนี้เลย ไม่รักกัน
ด้วยบัดนี้ยังจม
อืม
ใจเลย
ใจเลิกใจเลิก โลโซกับเสกโลโซ ไอ้เลิกก็ตั้งซื้อ
<laughs>
เสกโลโซกับเสกโลโซ
ผม ผมใส่ความจำเอานะครับมันมัน
เอานกเจ้าดูนกเจ้าเบิ่งดู นกเจ้าเบิ่งดูดีดเป็นบ่นกเจ้า
เจ้าเลยครับผมบ่ค่อยฟังเพลงผมนะ
นกเจ้า
เจ้า
มักแต่เพลงเพื่อชีวิต เพิ่นชอบแต่เพลงเพื่อชีวิตเพิ่นบ่มักเพลง
เออ
ไอ้โทษตา
อกหักดอก
คุณอ่างล่างมือ กินในหมูตาซื้อเล่นอ่ะใส่อิ่มโดดเลยเด้อ
ครับเดี๋ยวคอยดูคลิปใหม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมไว้ก่อนครับ
โอเค ซ้อมไว้ก่อนครับวันนี้ซ้อมไว้ก่อนนะครับ
ซ้อมไว้ก่อนซ้อม วันนี้ยังไม่ได้เตรียมตัวครับ
นี่ เออ นี่อีกความสามารถหนึ่งของอาจารย์จ่อยครับ
ยังไอ
มือกีตาร์
อืม
กีตาร์ตัวนี้สำหรับเล่นเสียบไฟครับ
อ่า
โป่งหลังเตา
อ่า
แต่กีตาร์โป่งที่ แบบสดๆอย่างนี้มันต้อง กีตาร์โป่งธรรมดาเล่นเสียงเฉพาะ
อ่า
อันนี้ไปเล่นเบาๆครับยามเครียด
อ่า อืม
ดีกว่าเครียดแล้วไปด่าเมียไม่เอา
อืม
<laughs> เครียดแล้วเล่นกีตาร์ดีกว่า
<laughs> โอ้มาตรฐาน
แล้วบ่บ่ได้ไป
ซัมพ่อซัมพ่อเมียเพิ่นมาถึกด่าเที่ยเนาะ
ด่าบ่ได้มีแต่เมียสิด่าก่อนแล้ว
มีแต่หนูเลยสิด้า
ด่าก่อนเลยเนาะ
มาแต่อาปากนะ
เออ อาปากขึ้นเลยหูเล่นมา
ว่าแต่คิดนะแต่แค่คิดกับพิษแล้วนะ
อ่า
แจ็คที่ตอบแจ็คที่ตอบโต้กันไปยังครับตอบโต้กันไปก็ได้อยู่น้ำกันคือเก่านะ
อืม อืม
แม่นเถียงกันก็ก็
ครับ แล้วมันอารมณ์อารมณ์ชั่ววูบ
อืม
อารมณ์ชั่ววูบ อย่าอย่าไปอย่าไปหลงมัน
บางคนมาเห็นผิดกันดู
เราต้องเอาชนะมัน
มากลับมายังเอายังเอายังอยู่คือเก่าอยู่บ่
ผมลองผิดผิดแห้งแล้วนะครับ
อืม
ผิดบักเตะกันตีกันบ่ละติดคุกผมเมียผมก็ตีแล้วนี่
อ่า
ตีกัน
เตี้ย
ก็ได้กลับขึ้นมาอยู่เก่าจะที่ผิดกันไปยัง
อ่า
จากบอกยังก็เว้าไปเลยอย่างนี้นะครับ
คือเอิ้นว่าคู่
ครับ
ผีเน่ากับรถกูกับว่าแม่นได้เนาะ
คู่กันครับ
กันแล้วไม่แคล้วกันค่ะ
ตีตีกันจนได้ อั่น ติดคุกแล้วก็ยังเข้ามาหากันคือเก่า
แล้วก็เพิ่นบอกยังก็อังสมดยังก็
หือ คู่กรรมบ่
กูบุรีอีหยังล่ะแม่
อ่าอังสุมาลีกับ
ก็ ไม่ได้ว่าแกแกบ่ได้แจ้งตำรวจดอกแต่ใหญ่ไปเฮ็ดงานจังซี่ล่ะก็อยู่ไกลคนทะเลาะกันแล้วเพิ่นโทรบอกตำรวจมาจังซี่นะ
อืม
ตำรวจก็เลยเอาเรื่องผมแกบ่ได้เอาเรื่องดอกตำรวจมันเอาเรื่องมันอยากได้ยศได้ดาว
อืม อืม อืม
กันก็ยืมกันที่ก็อย่าไปคิดกันเลย
ครับ ไปอยู่เรือนจำไปอยู่เรือนจำอาทิตย์นึง
ไปบัดเนี่ย
เมียไปนำประกันเอาคือเก่า
อืม ไปบัดเนี่ยไปเอารถขึ้นบัดเนี่ย
ครับ
อืม
เรากินหมักสุกอยู่แก
ประมาณไหนอ่ะ
ฮะ
ประมาณไหน
ไปกิบของเขาเจ้ามา
เย็นนี้จันจ่อยจะ ทำโอด้วยครับ
ครับครับ
อืม
วันนี้ทำโอแน่นอนครับยาวเลย
เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องให้จบนะงานเราเนี่ย
เดี๋ยวนี่ถ้าไม่ขึ้นมาก็เอาข้าวไปปูสาดนั่งกินริมบ่อดูผัวทำงานเด้อ
อ่า อ่า <laughs>
เอาโดนเราก็สิไปซองเบิ่งอยู่ล่ะ
ใส่เบิดโอ้ไม่ย้ายไปเลาะป้าตาพ่อไม่ย้ายไปเลาะ ไม่ย้ายเราอยากไป
อริยะโมเมนต์ครับ ประกาศนียบัตร เพื่อแสดงว่า
ขอได้บ่
ซื้อมาให้แล้วต้องเอานี่หนูออก
นายพัลลภ
อันนั้นชื่อแรกครับเปลี่ยนเป็นธนพล
พานศรี อ่า ฮะ
อันนั้นพันลบพันสีเนี่ยเป็นชื่อแรก
อ๋อเหรอ
ครับ
เปลี่ยน
แล้ว
อืม
เปลี่ยนตอนไปออกเรา
ครับตอนไปออกสุราเขาเลยว่ามันไม่ดีพันลบพันสีมันพันแล้วก็ลบอย่างเดียว
โอ้ยเราก็ได้
อ๋อ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นธนพล
ดอกว่าต้องสุราสุเลอดอก
ธนพลเดี๋ยวบัดนี้
เขากล้องเขากล้อง
โอ้โห
ว่าต้องสุราก็ได้ดอก
แสดงว่าประวัติ มีประวัติศาสตร์อันยาวนานเหมือนกันนี่จารย์จ่อยเนี่ยเนาะ ตะกี้เป็นพันลบแม่นวะ พันลบเขาว่ามันยังก่อมันพันแล้วลบเหรอ
มันลบ ลบอย่างเดียว
ผัวกับเมียซุมื้อนี้เย็นสบายแล้ว
สมัยเลยเปลี่ยนไปแล้วบัดนี้
คือ คือ
อืม
มันก็ ผิดผิดบ่ผิดก็บ่รู้แต่ว่าเขาให้โทษเรานะครับ
เออ
ผมกินเหล้านี่ลุกขึ้นมาเหี่ยวนี่นอนอยู่ลุกขึ้นมาเหี่ยวผมก็ต้องได้กินเหล้า
ก็เลยออกเหล้า อืม
ผมก็เลยตัดสินใจเลยติดเหล้าคักจนสิบ่เป็นคนเลยกินกินคักอี
อ๋อ อ่าก็เลยเลิก
โหตัว
ครับเมียแม่ก็โทษว่าเหล้าเป็นเพราะเหล้าเออมันเสียการเสียงาน
ได้กินเรา
เออ
เมียยามผิดกันก็ว่าเป็นเพราะเหล้าเลยตัดสินใจเศร้าเด็ดขาดเลย
ได้กินเรานั่งกับหมู่นี่ไม่ได้สนใจเด้อเมีย
อ่า ก็เลย
ว่า
เมาแล้วเมียก็ได้หามขึ้นเฮียนเลยเนาะ
อันนี้แต่ก่อนแม่นบ่เนี่ย ซื้อซื้อก่อน
นะครับ
ซุมื้อเลยเปลี่ยนเป็นชื่อหยังบัดเนี่ย
เป็นธนพลครับ
ธนพลพานสีพานคือเรา
ธนพล อืม
มันบ่พ้นพานเขาว่ามันพานสีไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยน
พันเป็นนามสกุลเนาะ พานศรีศรีนี่หมายความว่า ศรีนั่น แปลว่าศีลเนี่ย เข้าใจปะ
ครับ
ศรีนี่ย่อมาจากศีลนะ
ผมผมไม่ได้ครับ
พานศรีแปลว่า
ผม ศิลปะในในสมอง เฮ็ดอิหยังแบบบ่ต้องบ่ต้องเขียนบ่ต้องวาด
อืม
อ่านอ่านไปแล้วเฮ็ดพร้อมได้เลย คือจังด้ามมีดนี่แหล้วผมเฮ็ดเอา เป็นศิลปะอีกแบบนึง
อืม
ธนาพลก็คือเพิ่นว่าเป็นคนที่
ยังเอาหยังไปนำมัน
นะครับ
ยังอ่ะ
โอ้นี่อันเอาไว้แก้ยามมื้อแลง
อ๋อ
ไว้ให้
เนี่ย
ผมมอนครับ
อันนั้นเอาไว้ใส่ของ
อ๋อ กินมื้อละจักขวดเนี่ยฟูลมูนเนี่ย
กินมื้อละสองขวดครับ
ซื้อมาไว้ให้ที่ละ
มื้อละสองขวด
ครับ
อ๋อ
ตอนก่อนสิเลิกงานก็จิบไปน้ำขวดนึงแล้วก็
อืม
ก่อนมากินข้าวก็ขวดนึงก็โอเค
โอเค
บ่ซื้อต่อ แต่กี้นี่เราขาวนี่
<laughs>
หาโมงแรงเตะลงสองขวดหน่อย
เอาเก็บไว้ได้นั่น
ฮะ
ค้างไว้หัวรถนั่นมันสินั่น
เก็บอันนั้นให้
ฮะเอาเนี่ย